สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ GearSnap ช่องที่รวมทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ รถใหม่รถหายากรถแรงและรถลุยของจริง และวันนี้เรามีหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี เพราะมันคือการกลับมาของสายพันธุ์แกร่งในเวอร์ชันน้องเล็ก ที่ยังคง ดี เอ็น เอ ความถึกทนแบบตระกูล Land Cruiser ไว้ครบถ้วนแต่บีบอัดให้อยู่ในขนาดที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น นี่คือ สองพันยี่สิบหก Toyota Baby Land Cruiser หรือในบางตลาดอาจรู้จักกันในชื่อ Land Cruiser เอฟ เจ หรือ Land Hopper ชื่อไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่มันเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาให้ ลุยจริงใช้ได้จริง และดูดีจริง ในทุกสถานการณ์ ภายนอกของ Baby Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาในดีไซน์ทรงกล่องคลาสสิกแต่แฝงด้วยกลิ่นอายโมเดิร์นที่ลงตัว ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดโคมคู่ที่จัดวางอย่างสวยงามพร้อมไฟ Daytime Running Light รอบวงกระจังหน้าสีดำด้านพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบตัวอักษรให้อารมณ์เดียวกับ เอฟ เจ สี่สิบ รุ่นตำนานลายเส้นตัวถังเหลี่ยมจัดชัดเจน โชว์ความเป็นรถลุยสไตล์เรโทรอย่างเต็มที่ กันชนหน้าออกแบบให้ดูแข็งแรงพร้อมสเกตล่างกันกระแทกลุยได้จริง ด้านข้างตัวรถมีโป่งซุ้มล้อใหญ่สีดำด้านที่ดูกลมกลืนกับแนวขอบประตู กระจกมองข้างทรงเหลี่ยมและราวหลังคาอลูมิเนียมแท้เสริมความดิบ ล้ออัลลอยสีเทาด้านขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง all terrain จากโรงงานไม่ใช่แค่เพื่อความเท่แต่ใช้งานลุยจริงได้แบบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเพิ่ม ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงตั้งดีไซน์คลาสสิกบานประตูท้ายเปิดแบบบานสวิงด้านข้าง มียางอะไหล่แขวนท้ายรถแบบสมัยก่อน เพิ่มความเท่และยังใช้งานได้จริง บันไดท้ายแบบพับเก็บได้และกันชนท้ายที่ยกสูงเพื่อรองรับการไต่เนินหรือปีนหินโดยไม่ติดพื้น ห้องโดยสารของ Toyota Baby Land Cruiser ได้แรงบันดาลใจจากรถลุยคลาสสิกเช่นกัน แต่เสริมด้วยความล้ำของเทคโนโลยีใหม่ หน้าจอ Infotainment กลางขนาด แปด นิ้ว หรือในรุ่นท็อปอาจขยับไปถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว ระบบเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ควบคุมผ่านปุ่มหมุนและสวิตช์ขนาดใหญ่เพื่อให้ใช้งานง่าย แม้ในสภาพมือเปื้อนหรือใส่ถุงมือ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ สาม ก้านมีปุ่มควบคุมต่างๆ พร้อมมาตรวัดแบบผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัลที่อ่านค่าได้ชัดเจน เบาะนั่งวัสดุทนพิเศษกันน้ำได้ เบาะหน้าปรับด้วยไฟฟ้าส่วนเบาะหลังพับได้แบบแยกส่วน หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานสำหรับทั้งผู้โดยสารและสัมภาระ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือน เอส ยู วี เต็มไซส์แต่เพียงพอสำหรับการเดินทางไกล มีช่องเก็บของใต้พื้นรถแผ่นกันลื่น และจุดยึดสัมภาระรอบด้านใครที่เป็นสายแคมปิ้งหรือคนชอบท่องเที่ยวแนวแอดเวนเจอร์จะชอบการจัดวางฟังก์ชันต่างๆในรถคันนี้แน่นอน ด้านขุมพลัง Baby Land Cruiser มาพร้อมกับทางเลือกที่หลากหลาย รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแรงบิดสูงมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบบ Full Time ส่วนรุ่นไฮบริด สองจุดห้า ลิตร มีกำลังรวมอยู่ที่ราวๆ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าใช้เทคโนโลยีเดียวกับที่พบใน อาร์ เอ วี สี่ Hybrid แต่ปรับเซตให้เหมาะกับการขับทางลุย สิ่งที่น่าประทับใจคือระบบ Multi-Terrain Select ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดตามสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นทางหินลูกรังทรายหรือหิมะก็สามารถปรับการตอบสนองของล้อระบบกันสะเทือนและแรงบิดให้เหมาะสมได้ทันทีระบบ Crawl Control ก็มีมาให้ช่วยให้รถเคลื่อนที่ช้าช้าบนทางชันหรือทางขรุขระโดยไม่ต้องแตะคันเร่ง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าก็ไม่ยอมแพ้ใคร Baby Land Cruiser มาพร้อม Toyota Safety Sense Generation ใหม่ล่าสุดทั้งระบบแจ้งเตือนก่อนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยประคองพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนรถตัดหลังขณะถอย และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่มีฟังก์ชันแสดงภาพใต้ท้องรถเพื่อดูว่าล้อกำลังเหยียบหินหรืออุปสรรคตรงไหนอยู่บ้าง Toyota Baby Land Cruiser สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถ SUV ที่สามารถลุยได้จริงมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ขับในเมืองก็คล่องตัวขึ้นเขาลงห้วยก็พร้อมจะลุยก็ได้ จะเท่ก็โดนเหมาะกับทั้งคนเมืองที่อยากได้รถลุยลุยสไตล์วินเทจและคนสาย adventure ที่ต้องการความแกร่งในขนาดพอดี แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเปิดประตูออกสู่โลกกว้างกับ Baby Land Cruiser คันนี้หรือยัง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม GearSnap เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีรถใหม่รถแรงรถลุยอีกเพียบที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีครับ เสียงเพลงปิดพร้อมภาพโลโก้ GearSnap ปรากฏบนพื้นหลังเท่ๆ